ท่านพลภูมิ วิพัฒน์ภูมิประเทศ ท่านผู้ช่วยปลัดกระทรวงวัฒนธรรม ท่านอธิบดีกรมการศาสนา ท่านผู้บริหารกระทรวงวัฒนธรรม และท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน
รางวัลกว่า สองแสนเจ็ดหมื่น บาท ซึ่งกรมการศาสนาได้เปิดรับสมัครตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม ถึง ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีผู้สนใจสมัครและส่งผลงานเข้าร่วมการประกวด รวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ทีม โดยคณะกรรมการได้คัดเลือกผลงานจากเค้าโครงเรื่อง ระดับละ แปด ทีม รวมจำนวน ยี่สิบสี่ ทีม เมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้ผ่านการคัดเลือกได้เข้าร่วมอบรมเวิร์กช็อปเทคนิคในการผลิตสื่อจากนายปรัชญาปิ่นแก้ว และนายณภัทรตั้งสง่า ผู้สร้างและผู้กำกับภาพยนตร์ที่มีชื่อเสียงระดับประเทศ และระดับนานาชาติ ณ ห้องประชุมกรมการศาสนา และผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ เพื่อนำความรู้ไปปรับปรุงพัฒนา และสร้างสรรค์ผลงานให้มีคุณภาพในรอบตัดสิน และคัดเลือกผลงานเข้ารับรางวัลต่อไป วินัยเป็นสิ่งสำคัญในการดำรงชีวิตในสังคม วินัยที่ดีจะช่วยให้บุคคลสามารถดำเนินชีวิตได้อย่างปกติสุข ประสบความสำเร็จ และเป็นที่ยอมรับของสังคม กรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรม เล็งเห็นความสำคัญในการส่งเสริม สนับสนุน การสร้างองค์ความรู้และผลิตสื่อเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม เพื่อใช้เป็นเครื่องมือในการเผยแพร่คุณธรรมจริยธรรม แก่ประชาชนทุกกลุ่มวัย รวมทั้งเป็นการปลูกฝังค่านิยมและวัฒนธรรมอันดีงาม สร้างจิตสำนึกและพฤติกรรมที่ดี ให้เป็นต้นแบบในสังคมอย่างยั่งยืนสืบไป
ค่ะและในลำดับถัดไปนะคะ ขอเชิญรับชมทีเซอร์สรุปผลงานที่ได้รับรางวัล กิจกรรมประกวดสื่อเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมด้านวินัย ภายใต้หัวข้อวินัยสร้างชาติ ขอเชิญรับชมค่ะ
แฮ่เป็นไงแม่คนโสด
เราเลิกกันเถอะ ก็พฤติกรรมเธอแหละ วินัยที่มันไม่ดี
พี่จินคะ พี่เขาจอดรถตรงคนพิการค่ะ
เออแล้วเฟิร์สไปเก็บทำไมอ่ะไม่ใช่หน้าที่เฟิร์สหรอ
ถึงมันไม่ใช่หน้าที่เราเราก็ทำได้นะตา
เอ้าเกมทำไมไม่ทิ้งขยะในถังขยะมันดีๆอ่ะถังขยะก็อยู่ใกล้แค่นี้เอง
ทำไมขับฉวัดเฉวียนอย่างนั้นล่ะ เมาหรือเปล่าเนี่ย
ปีใหม่ทั้งทีเขาก็ต้องฉลองให้เต็มที่สิพ่อ
การจอดทับทางม้าลายมีโทษปรับ ห้าร้อย บาท และคุณรู้ไหมครับ การจอดทับแบบนั้นมันทำให้คนที่เขาเดินเท้าต้องเดินอ้อมไปอ้อมมา และเกิดอันตรายมากแค่ไหน
วินัยคนเดิม เพิ่มเติมคือสายกว่าเดิม
เก็บกระเป๋าให้มันเข้าที่เข้าทางหน่อยได้ไหมลูกนะ ถุงเท้าเนี่ยก็ใส่ตะกร้าให้มันเรียบร้อยหน่อย
จุดเล็กๆ ที่เริ่มจากตัวเรา สามารถทำให้สังคมและประเทศชาติน่าอยู่
RakPakStudio กับชื่อผลงาน Clear
และรางวัลชม
ค่ะลำดับถัดไปนะคะเป็นระดับหน่วยงานองค์กรค่ะขอเชิญเข้าถ่ายภาพกับผู้บริหารกระทรวง